สวัสดีครับทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ เรามาแกล้งมะละกอกันนะ เขาบอกว่าถ้าเรายิ่งทำต้นให้เตี้ย ลูกเขาจะดก ตอนเนี้ย ตั้งแต่อยู่ในกระถางเนี่ยเราก็ เอ็นเขาไว้นะ เขาก็จะนอนแบบนี้ แต่ว่าเขาบอกว่ายิ่งเตี้ยลูกจะดกแล้วเราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะเพื่อนๆทีแรกต้นนี้มันเกือบจะตายอยู่แล้วเหลืองเขาให้มาห้าต้นนะเหลืออยู่ต้นเดียว เหลืองแล้วก็นึกว่าจะไม่รอด แต่ก็รอดขึ้นมาจน เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเรานอนเขาแล้วโคนเขาจะใหญ่มากเลยเห็นไหม แต่ถ้าเราตั้งตรงโคนเขาจะเล็กแล้วก็จะไม่แข็งแรงนะ แล้วก็เวลาปลูกให้อยู่บนเนินนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำท่วม รากเขาจะเน่ามะละกอไม่ชอบน้ำแฉะนะ ก็เนี่ยเราก็มามัดเขาไว้นะค่อยๆทำวันละเล็กละน้อยคือค่อยๆทำอ่ะ บางคนก็ใช้ไม้เป็นกากบาทขัดมันนี่ผมไม่รู้จะทำไงก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆมัดก็ก่อนแล้วเดี๋ยว อีกสักระยะเราก็จะมาแกะเขาออกไม่งั้นเดี๋ยวต้นมันจะคลอด คือพยายามกดให้เตี้ยไว้อะ แต่ต้องค่อยๆทำนะทำรุนแรงเดี๋ยวเขาตายซะก่อน กว่าจะได้มาต้นหนึ่ง แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะเพื่อนๆ ต้องมารอดูกันนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม กดติดตามคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สวัสดีครับ